สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่วรรณมีธุระนอกบ้านนะคะ ตั้งใจจะเดินทางไปซื้อเครื่องสำอางที่ ICON SIam ก็เลยจะทำคลิปเดินทางโดย Bts ไป ICON SIam มาฝากกับคนที่อยากจะเดินทางไปที่ไอคอนเหมือนพี่วรรณนะคะ วันนี้พี่วรรณก็มาเริ่มเดินทางเริ่มต้นที่สถานีรถไฟฟ้า เอ่อ หมอชิตนะคะ แล้วก็ไปลงปลายทางที่สถานีกรุงธนบุรี ก่อนจะถึงกรุงธนบุรีเราก็ต้องมีการเปลี่ยนสาย Bts ที่สยามนะคะ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนที่สยามเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานค่ะ เราก็มาถึงสถานีกรุงธนบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากถึงที่นี่แล้วเราก็เดินลงมาชั้นล่างนะคะ เพื่อไปต่อที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีทอง โดยการมองไปทางออกช่องที่สามนะคะ เราก็เดินไปตามทางเลยค่ะ สังเกตป้ายทางออกที่สาม แล้วก็ป้ายที่บอกทางไปรถไฟฟ้าสายสีทองนะคะ เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยเราก็ไปซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยบอกว่าไปลงที่สถานีเจริญนครค่ะ ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีทองมาแล้วนะคะ เอ่อ ขบวนนี้ก็จะมีแค่สองตู้เองนะคะ บรรจุคนไม่ค่อยเยอะค่ะ แล้วก็เดินทางไปแค่หนึ่งสถานีเท่านั้น เราก็จะถึงปลายทางนะคะ ก็คือ ICON SIam ก็จะอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งระหว่างทางไปของรถไฟฟ้าสายสีทองนะคะ ก็จะค่อนข้างไปช้าๆนิดนึงทางมันจะเป็นทางคดเคี้ยวหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปลายทางที่เราต้องการมาแล้วค่ะ ICON SIam ก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ เดินทางไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือทำคลิปมาฝากสำหรับใครที่อยากเดินทางด้วย Bts มาที่ ICON SIam แห่งนี้นะคะ วันนี้ก็เลยทำคลิปมาฝากกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ต้องการมาเที่ยวที่นี่นะคะ